กาญจนบุรีเป็นเมืองหน้าด่านเก่าแก่ของไทยมาตั้งแต่โบราณกาล และปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวเมืองชายแดนที่สำคัญเมืองหนึ่ง กาญจนบุรีเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์อันงดงาม มีสถานที่น่าท่องเที่ยวชมอยู่มากมายหลายแห่ง ที่ตรงหน้าเมืองก็มีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน คือแม่น้ำแควน้อยและแควใหญ่ ในเมืองกาญมีสถานที่ที่สำคัญสำคัญอยู่หลายแห่ง เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ก็มี และบางแห่งก็เป็นสถานที่ที่สำคัญในปัจจุบัน สถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ก็เช่น สุสานของเชลยศึกที่เสียชีวิตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้น วันนี้เราขอนำท่านเดินทางออกจากเมืองกาญไปตามทางรถไฟสายมรณะ โดยพาหนะที่เรียกกันว่ารถต๊อกของการรถไฟแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ด้วยความร่วมมือของคุณบุญเทียมสารวัตรบำรุงทางกาญจนบุรี เมื่อออกเมืองกาญไปไม่กี่กิโลเมตรก็ไปถึงสะพานข้ามแควใหญ่ ซึ่งเป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแควอันมีชื่อเลื่องลือไปทั่วโลก สะพานข้ามแม่น้ำแควและทางรถไฟสายมรณะนี้ก็เป็นอนุสรณ์อันสำคัญอย่างหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะมหายุทธสงครามครั้งนั้นได้กลืนชีวิตของเชลยศึกไปอย่างมากมายสุดคณานับ เพื่อการสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้ จากตัวเมืองกาญออกไปประมาณ50 กิโลเมตรก็ถึงสถานีบ้านเก่า ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เพราะเป็นแหล่งที่ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์สมัยหิน บ้านเก่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีห้องแถวและร้านค้าโกโรโกโสอยู่ไม่กี่หลัง และอยู่ห่างจากแควน้อยเพียงกิโลเมตรเศษๆเท่านั้น ที่บ้านเก่านี้มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์สมัยหินเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และ 2506 เป็นจำนวนมาก และปัจจุบันนี้ทางการก็มีโครงการที่จะจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับมนุษย์หินขึ้นที่บ้านเก่า เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของประชาชนและนักศึกษาทั่วไป การขุดสำรวจโครงกระดูกมนุษย์หินนี้มีคณะกรรมการดำเนินการร่วมระหว่างฝ่ายไทยกับเดนมาร์ก หัวหน้าฝ่ายไทยนั้นก็ได้แก่คุณชิน อยู่ดี ภัณฑารักษ์เอกของกรมศิลปากร เมื่อปีกลายนี้คุณชินได้ไปดำเนินการขุดสำรวจอยู่ที่บ้านเก่าเกือบตลอดเวลา และระหว่างที่อยู่ที่บ้านเก่านี่เอง คุณชินก็ได้เห็นการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวบ้านบ้านเก่า เรียกว่าเพลงเหย่อย เป็นการเล่นที่แปลกกว่าเพลงพื้นเมืองอย่างอื่น และก็ไม่เคยพบเห็นที่อื่นใดเลย คุณชิน อยู่ดีชี้แจงแก่ผู้สร้างมรดกของไทยว่า สันนิษฐานว่าเพลงเหย่อยเป็นเพลงพื้นเมืองของเก่าแก่ที่กำลังจะสูญหายไป จึงได้รายงานให้ทางกรมทราบ และกรมศิลปากรก็ได้จัดส่งศิลปินไปฝึกหัดและถ่ายทอดเพลงเหย่อยเอาไว้ สถานที่ที่ศิลปินกรมศิลปากรไปฝึกหัดถ่ายทอด ก็คือที่สนามหน้าโรงเรียนบ้านเก่า ศิลปินของกรมศิลปากรเดินทางไปฝึกหัดถ่ายทอด เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ตอนนี้ชาวบ้านของบ้านเก่ากำลังแสดงการรำเพลงเหย่อยหรือว่ารำเหย่อยให้นาฏศิลปินของกรมศิลปากรชม ผู้ที่กำลังรำอยู่นี้ก็เป็นชาวบ้านชายหญิงที่รำอยู่ในเกณฑ์เก่งกว่าเพื่อน ฝ่ายหญิงก็มีชื่อว่านางปลิว และฝ่ายชายก็ชื่อว่านายสวัสดิ์ การรำเหย่อยนี้ ในปัจจุบันไม่มีการรำในท้องที่อื่นใดอีกนอกจากที่บ้านเก่ากาญจนบุรี กรมศิลปากรพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเป็นการละเล่นพื้นเมืองเก่าแก่ที่กำลังจะสูญหายไป จึงได้จัดส่งศิลปินไปฝึกหัดถ่ายทอดไว้ ประเพณีการเล่นเพลงเหย่อยนั้น ก่อนที่จะเล่นก็มีการประโคม หรือเรียกกันว่าโหมโรงเนี่ยกลองยาวอย่างสนุกสนานคลึกครื้น เป็นการปลุกประสาทหรือว่าเร่งเร้าให้ชาวบ้านทั้งหลายมาร่วมสนุกในการรำเพลงเหย่อย เมื่อโหมโรงพักหนึ่งแล้วก็เริ่มการรำเหย่อยกันแต่ว่าการรำที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นการฝึกหัดและถ่ายทอดของนาฏศิลปินกรมศิลปากร โดยมีชาวบ้านบ้านเก่าเป็นครูสอนหรือว่าแสดงการรำนำให้ดู นาฏศิลปินของกรมศิลปากรที่ไปฝึกหัดถ่ายทอดดังกล่าวนี้ ฝ่ายชายก็มียอแสง ภักดีเทวา เสรี หวังในธรรม ธงชัยโพธิยารม ราฆพ โพธิเวสและประพันธ์ ละมูลวงศ์ ส่วนฝ่ายหญิงก็มีสุนันทา บุญญเจต ศิริวัฒน์ แสงสว่าง รัจนา พวงประยงค์ และสุวรรณีชลานุเคราะห์ ลักษณะสำคัญของการรำเหย่อยก็คือการสืบเท้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นการสืบเท้าเหมือนกับถักไฟ ไม่ยกเท้าสูงอย่างการเต้นกำรำเคียว แล้วก็เท้าซ้ายจะนำไปก่อนเสมอ ผิดกับเต้นกำรำเคียวซึ่งเท้าขวาจะนำไปก่อน นอกจากการสืบเท้าแล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะของเพลงเหย่อยก็คือเนื้อร้องซึ่งมีการเกี่ยวพาลาสี การสู่ขอ การลักหาพาหนี แล้วก็จบด้วยเพลงลา ชาวบ้านบ้านเก่าที่เล่นเพลงเหย่อยเป็นก็ได้แสดงการร้องและการรำเพลงเหย่อยให้ศิลปินกรมศิลปากรชมและฝึกหัดทุกแบบอย่าง ชาวบ้านที่เล่นเพลงเหย่อยเป็นนี้ปัจจุบันก็เหลืออยู่ไม่กี่คน จากการสอบถามชาวบ้านบ้านเก่าก็ได้ความว่าเพลงเหย่อยนี้น่ะเดิมก็มีเล่นกันมากที่ตำบลบ่อพลอยทุ่งมะสังอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่ารกรากเดิมทีเดียวจะเกิดจากท้องถิ่นใดก็ยากที่จะสันนิษฐานได้ ดูสิครับคุณย่าอายุร่วม70คนนี้น่ะเป็นคนหนึ่งในชาวเมืองกาญไม่กี่คนที่เคยเล่นเพลงเหย่อยในครั้งกระโน้น และปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นเป็นก็เลยมาสอนให้พวกกรมศิลปากรได้ฝึกหัดถ่ายทอด อย่างไรก็ดีการรำเพลงเหย่อยนี้ถ้ารำน่ะไม่มีแบบฉบับที่แน่นอนคือสุดแล้วแต่ว่าใครถนัดที่จะรำแบบไหนก็รำไปตามแบบที่ตัวถนัด สำคัญก็อยู่ที่การร้องและการสืบเท้าเท่านั้นแหละครับ ในการฝึกหัดถ่ายทอดของนาฏศิลปินกรมศิลปากรนั้น ศิลปินฝ่ายดุริยางค์ไทยได้ไปฝึกหัดถ่ายทอดจังหวะเพลงหรือว่าการตีกลองยาวด้วย หัวหน้าของฝ่ายดนตรีที่ไปถ่ายทอดการตีกลองยาวนี้ก็ได้แก่คุณประสิทธิ์ ถาวร ปรากฏว่าการเล่นกลองยาวประกอบเพลงเหย่ยนั้นน่ะเขาตีกลองยาวในแบบที่เรียกว่าไม้เดิน ตลอดเวลา ส่วนตอนโหมโรงนั้นก็มีการเล่นเพลงกลองยาวรวมทั้งหมดถึง12ไม้แต่ว่าบางทีก็เล่นกันแค่6ไม้ก็มี นอกจากกลองยาวแล้วก็มีฉิ่งฉาบกรับและโมงประกอบอีกด้วย การไปฝึกหัดถ่ายทอดรำเหย่ยที่กาญจนบุรีนั้น กรมศิลปากรก็ได้บันทึกเสียงหรือว่าอัดเทปการร้องและจังหวะดนตรีต่างๆไว้ทุกตอนแล้วก็พยายามศึกษาถึงเนื้อร้องและจังหวะดนตรี พร้อมกันนั้นบรรดานาฏศิลปินก็สอบถามซักไซ้ไล่เลียงถึงท่าร่ายรำต่างๆจากบรรดาชาวบ้านที่สามารถเล่นเพลงเหย่ยได้โดยได้ซักไซ้ไว้อย่างละเอียด การเดินทางไปฝึกหัดถ่ายทอดดังกล่าวนี้ ชนละหมู่ชลานุเคราะห์ร่วมเดินทางไปด้วยพร้อมกับสฤษดิ์ ธรรมานนท์แห่งสำนักเลขากรมศิลปากร การละเล่นที่สำคัญและน่าดูตอนหนึ่งของเพลงเหย่ยก็คือการรำพาดผ้า ซึ่งเป็นการละเล่นตอนเริ่มแรก การรำพาดผ้านี้ฝ่ายชายก็จะรำป้อออกไปก่อนโดยมีผ้าถือออกไปด้วย เขาจะรำไปที่กลุ่มผู้หญิงและเมื่อชอบใจหรือว่าพออกพอใจแม่หญิงคนใดก็จะส่งผ้าให้หรือว่าพาดผ้าให้แก่แม่หญิงคนนั้น ฝ่ายหญิงที่ได้รับผ้าไว้ก็จะต้องลุกออกไปรำคู่กับฝ่ายชายที่พาดผ้าให้ตัว และเมื่อรำกันไปได้พักหนึ่งฝ่ายหญิงก็นำผ้าไปพาดให้กับผู้ชายคนอื่นต่อไปเป็นการเปลี่ยนคู่รำไปเรื่อยๆ ตอนนี้แหละครับ ที่ฝ่ายหญิงแยกจากคู่เดิมของตนนำผ้าไปพาดให้กับชายคนใหม่ ชายที่ได้รับผ้าก็ต้องออกรำด้วย และเมื่อรำไปได้พักหนึ่งฝ่ายชายก็จะแยกเอาผ้าไปให้กับผู้หญิงคนอื่นต่อไป การเล่นเพลงเหย่ยนี้ศิลปากรถ่ายทอดไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2506 แต่ก็ไม่ได้นำออกเผยแพร่ที่ใดเป็นเวลาถึง 9 เดือน ทั้งนี้เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนพระทัยใคร่จะได้ทอดพระเนตร กรมศิลปากรจึงได้รอไว้เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรเสียก่อนแล้วจึงจะนำออกเผยแพร่ หน่วยสร้างภาพยนตร์มรดกของไทยก็ได้บันทึกเป็นภาพยนตร์ไว้เป็นเวลานานแล้วเช่นกันแต่ก็ยังไม่ได้นำออกเผยแพร่ก็เนื่องจากสาเหตุดังกล่าวข้างต้น การรำพาดผ้านั้นนอกจากว่าจะออกมารำทีละคู่แล้วก็ยังอาจจะรำได้หลายคู่พร้อมๆกันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมวงน่ะได้รำสนุกสนานโดยทั่วหน้ากันยิ่งขึ้น เนื้อร้องตอนพาดผ้านี้ก็น่าสนุกเช่นฝ่ายชายก็ร้องว่าพี่ตั้งวงไว้ท่าอย่านิ่งรอช้าเลยเอ่ย มาเถิดหนามาเล่นพาดผ้ากันเอ่ย ฝ่ายหญิงก็จะร้องว่าพาดเอ่ยพาดลงพาดที่องค์น้องเอ่ยให้พี่ยื่นแขนขวามาพาดผ้าเถิดเอ่ย เพลงเหย่ยนี้ก็ลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยทั้งสิ้น และคำนี้เองที่สันนิษฐานว่าได้เพี้ยนมาเป็นคำว่าเหย่ย ตอนนี้คุณยอแสง ภักดีเทวาก็รำคู่กับคุณสุวรรณีชลานุเคราะห์แล้วคุณยอแสงก็แยกออกไปนำผ้าไปมอบให้แก่คุณศิริวัฒน์ พอต่อจากนั้นคุณศิริวัฒน์ก็ลุกขึ้นรำคู่กับคุณยอแสงส่วนคุณสุวรรณีคู่เดิมของยอแสงก็รำเลี่ยงกลับไปนั่งที่เดิมของตนอีก ส่วนพ่อคนนี้ก็คือพ่อเสรี หวังในธรรมไงนะครับศิลปินชื่อดังของกรมศิลปากร การเล่นเพลงเหย่ยนี้ชาวบ้านสมัยก่อนนิยมเล่นกันในฤดูเทศกาลต่างๆบางทีก็เล่นติดต่อกันทั้งวันทั้งคืนก็มี เพลงที่ร้องนั้นก็เป็นการร้องโต้ตอบกัน โดยการด้นกลอนสดเกี่ยวพาลาสีกันไปมา บางทีก็มีการถามและโต้กันเป็นปัญหาก็มี แสดงถึงการใช้ปฏิภาณและความเป็นกวีของคนไทยอย่างดียิ่ง สำหรับเพลงเหย่ยนี้กรมศิลปากรก็เพิ่งมีโอกาสแสดงถวายให้ทอดพระเนตรเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 ในโอกาสต้อนรับสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งมาเลเซีย เมื่อแสดงถวายให้ทอดพระเนตรแล้วมรดกของไทยจึงได้นำออกเผยแพร่ทางทีวีเป็นครั้งแรก นำท่านไปชมการฝึกหัดถ่ายทอดเพลงเหย่อยที่หมู่บ้านเก่ากาญจนบุรีแล้ว ก่อนจะเดินทางกลับพระนครก็ขอนำท่านไปเที่ยวต่ออีกสักนิดเถอะครับ เพราะว่าถัดบ้านเก่าไปก็มีสถานที่น่าท่องเที่ยวชมอยู่หลายแห่ง เช่นที่แถวถ้ำกระแสเป็นต้น ที่นั่นเขาวางรางรถไฟเลียบไปริมภูเขาและที่เชิงเขาก็เป็นแม่น้ำแควน้อย รางรถไฟสร้างสูงลิบลิ่วขึ้นไป ด้านหนึ่งก็เป็นหน้าผาสูงชัน อีกด้านหนึ่งก็เป็นแม่น้ำซึ่งอยู่ลึกต่ำลงไปมาก มองดูแล้วก็น่าหวาดเสียวอย่างยิ่ง รางรถไฟตอนนี้เดิมก็ญี่ปุ่นสร้างไว้โดยใช้แรงงานเชลยศึก ของเดิมนั่นงอนแง่นน่าหวาดเสียวยิ่งกว่านี้อีก ปัจจุบันนี้การรถไฟก็ได้ซ่อมและดัดแปลงใหม่ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น แต่แม้กระนั้นรถไฟก็ยังต้องแล่นผ่านช้าๆ เอาละครับ เราเดินทางกลับพระนครกันเสียที เพื่อไปชมการเล่นเพลงเหย่อยที่ศิลปากรถ่ายทอดมาแล้ว และก็นำมาปรับปรุงให้สวยงามน่าดูยิ่งขึ้น เสร็จแล้วศิลปากรก็ได้แสดงถวายให้ทอดพระเนตรเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นี่เป็นการแสดงรำเหย่อยถวายให้ทอดพระเนตรที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในโอกาสที่รัฐบาลจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยถวายสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งมาเลเซีย การแสดงถวายให้ทอดพระเนตรนี้กรมศิลปากรได้ดัดแปลงท่าร่ายรำให้สวยงามยิ่งขึ้น แต่ว่าการสืบเท้าก็คงเป็นไปตามแบบเดิม เนื้อร้องนั้นก็เกือบจะเรียกได้ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรเลย คงแก้แต่เพียงคำสองคำโดยเรียงให้ถูกไวยากรณ์เข้าเท่านั้น เพลงเหย่ยนี้นอกจากเนื้อร้องซึ่งเกี่ยวพาราสีกันแล้วบางตอนก็มีลูกกระทุ้งอย่างสนุกสนาน ลูกกระทุ้งนี้ก็เช่นร้องกระทุ้งว่าช้าชะช้าชะเป็นต้น และพอถึงตอนที่สนุกกันเต็มเหวี่ยงผู้ที่รำก็มีการปักหลักรำอยู่กับที่โดยไม่สืบเท้าไป ตอนปักหลักนี้บางทีก็รำตัวอ่อนย่อตัวต่ำลงไปเกือบจดพื้นก็มี นอกจากแถวชายและแถวหญิงที่ตั้งแถวเล่นเพลงเหย่ยกันอยู่คนละข้างแล้ว บางครั้งผู้เล่นในสองแถวที่กล่าวนี้ก็อาจจะไปดึงเอาพวกที่ตีกลองยาวออกมาเล่นด้วยก็มี อย่างเช่นตอนนี้สุนันทา บุญญเจตกำลังรำแยกออกไปเพื่อนำผ้าไปพาดให้หนุ่มๆที่นั่งตีกลองน่ะออกมารำด้วย เมื่อรำไปถึงวงกลองฝ่ายหญิงก็เลือกดูว่าจะพาดผ้าให้ใครดี เมื่อเลือกได้แล้วก็พาดผ้าให้หนุ่มหนึ่งที่นั่งตีกลองอยู่ เมื่อเจ้าหนุ่มได้รับผ้าแล้วก็ลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉงทีเดียวขยับเสื้อขยับผ้ารัดกุมแล้วก็ออกมารำป้อตามสาวเจ้าออกมา การปรบมือให้จังหวะเพลงเหย่ยศิลปากรก็ได้ดัดแปลงท่าปรบใหม่ทำให้น่าดูยิ่งขึ้นมาก การร้องเพลงเหย่ยนี้สำเนียงร้องดั้งเดิมก็คล้ายการร้องโนรา แต่ก็สันนิษฐานไม่ได้ว่าเดิมทีเดียวนะเพลงเหย่ยจะมาจากภาคใต้หรือภาคไหนกันแน่ อย่างไรก็ดีเพลงเหย่ยนี้ก็มีการเกี่ยวพาราสีเป็นขั้นๆไปจนจบด้วยการสู่ขอหรือว่าลักหาพาหนีซึ่งเป็นการดำเนินเพลงเป็นขั้นๆไปคล้ายกับเพลงฉ่อยนั่นแหละครับ ในตอนท้ายของการรำเหย่อยศิลปากรก็ได้ดัดแปลงให้ฝ่ายชายยกพวกไปทั้งหมดถือผ้าเข้าไปหาฝ่ายหญิง แล้วก็รำจับคู่กันไปทั้งหมดเลย รำเหย่อยนี่เป็นการละเล่นพื้นเมืองอันเก่าแก่ของไทยอย่างหนึ่งซึ่งควรที่จะมีการฟื้นฟูให้คงอยู่เป็นมรดกของไทยชั่วกาลนาน ภาพยนตร์สารคดีชุดมรดกของไทยเรื่องเพลงเหย่อยนี้ ถ่ายภาพโดยธนเจริญรามนันท์